วิธีการใช้ชุดตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เบื้องต้นจากโพรงจมูก รู้ผลภายใน สิบห้า นาที ชุดตรวจจะประกอบไปด้วย หนึ่ง กล่องบรรจุภัณฑ์ สอง คู่มือการใช้งาน สาม เอกสารกำกับ สี่ หลอดสกัดตัวอย่างน้ำลายพร้อมฝาปิด ห้า บัฟเฟอร์ หก ก้านสวอป เจ็ด ตัวแถบทดสอบ แปด ใบรับรอง ขั้นตอนการทดสอบ ขั้นตอนที่หนึ่ง ทำความสะอาดพื้นผิวที่จะนำอุปกรณ์มาวาง โต๊ะต้องเป็นแนวพื้นราบและเรียบ ทำความสะอาดมือด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์และปล่อยให้แห้ง นำชุดทดสอบออกมาวางและตรวจสอบวันหมดอายุอีกครั้ง ก่อนใช้กรุณาอ่านข้อมูลและวิธีการใช้งานอย่างละเอียด ขั้นตอนที่สอง นำหลอดสกัดตัวอย่างมาปักไว้ที่กล่องบรรจุภัณฑ์พร้อมเปิดฝา บิดฝาหลอดน้ำยาออก และหยดน้ำยาลงในหลอดสกัดตัวอย่าง และปิดฝา ขั้นตอนที่สาม นำซองก้านสวอปมาเปิดออก ให้ฉีกซองด้านที่มีลูกศรเขียนว่า Tear here ให้จับก้านสวอปทางด้านก้านจับ ห้ามจับทางด้านที่เป็นสำลี ขั้นตอนที่สี่ เงยหน้าและสอดก้านสวอปเข้าไปในโพรงจมูก ลึกประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร หมุนก้านสวอปเพื่อเก็บตัวอย่างในโพรงจมูกทั้งสองข้าง ข้างละห้ารอบ โดยใช้เวลาข้างละ สิบห้า วินาที ขั้นตอนที่ห้า ใส่ก้านสวอปด้านที่มีสำลีลงในหลอดน้ำยาสกัด กดสำลีกับข้างหลอดพร้อมหมุนวนอย่างน้อย สามสิบ วินาที และก่อนที่จะนำก้านสวอปออกให้ใช้นิ้วบีบสำลีจากด้านนอกของหลอดน้ำยา เพื่อสกัดแอนติเจนออกมาให้มากที่สุด จากนั้นปิดฝาหลอดหยด ฉีกซองตลับทดสอบและนำออกมาวาง โดยที่มือต้องไม่สัมผัสกับแถบทดสอบ เขย่าเบาๆ สามถึงห้า ครั้ง บีบหลอดตัวอย่างน้ำยา สาม หยด โดยจับหลอดให้ตั้งฉากกับตลับทดสอบ วิธีการอ่านค่าผลตรวจ อ่านผลเมื่อครบ สิบห้า นาที แต่ห้ามอ่านผลหากเกิน ยี่สิบ นาที ขึ้นขีดแดงเฉพาะที่ตำแหน่ง C ขีดเดียว แสดงว่าผลเป็นลบ ไม่พบเชื้อ ขึ้นขีดแดงสองขีดทั้งตำแหน่ง C และ T แสดงว่าผลเป็นบวก พบเชื้อ กรณีไม่สามารถอ่านค่าได้ ให้ดูที่ตำแหน่ง C เป็นหลักหากไม่ขึ้นขีดแดง แปลว่าไม่สามารถอ่านค่าได้ แม้ว่าตำแหน่ง T จะขึ้นขีดแดงหรือไม่ก็ตาม ขั้นตอนการทิ้งชุดตรวจที่ใช้แล้ว เติมน้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอกลงในหลอดน้ำยาสกัด ใส่ชุดตรวจและอุปกรณ์ทั้งหมดลงในถุงขยะ และปิดฝาถุงให้แน่นสนิท แปะกระดาษเขียนหน้าถุงว่าชุดตรวจโควิด สิบเก้า สามารถทิ้งรวมกับขยะอื่นได้ หรือหากมีถังขยะสีแดงใกล้กับจุดที่ใช้ชุดตรวจ ควรทิ้งใส่ถังขยะสีแดง สุดท้ายแล้วล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะ ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท NEX INNOTECH จำกัด ติดต่อสอบถามโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า หก ห้า